ก่อนเด้อบายบายเดี๋ยวพี่นาพาไม่จังมาอีกน้องโซกป้าไปก่อนเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวมือนาจะพอกันไหมเนาะตอนนี้ไม่น้องใหม่ก็ได้ข่มเพื่อบักเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเกือบลม m o u n แต่เนล่ก มาพังเมืองคง,อองเลยพี่น้องเอ้ยน้องไม่เพิ่นกับอันน้องเท่าเฮียหรือว่าเกอรเฮียนะเองพี่น้องโอ้ยห่อนกับห่อนมึงเนี้ยย่างยังตีนอยู่พี่น้องเลยห่อนนี่ดีมึงนี่แดดแดด ตอนนี้ก so ็สิได้ขึ้นรถตุกๆพี่น้องเอ้ยโอ้โเพื่อนสีหอดนี่ก็ด้ายติดได้โตเท่าไรนี่ขึ้นรถไทยแล้วมาลงขึ้นเรือขึ้นเรือลงมาลงรถตุกๆมาเนี้ตอนนั่งรถดันไทยหรือรถอีแต๊กนะเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะดื่มถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยแม่น้องไม้ก็ได้เมาตะเก็นคิดได้คิดหอดตาก็ได้ดื่มไปเบิดอีหยังก็เลยน้องมายิ้มเลยสิลูก พี่ไม่ฮ้อนมาลูกฮ้อนแดดร้อนมากเลยฮ้อนหลายหลายก็พ่อครับบ้างตอนนี้ก็ได้แปะตาลาดแล้วเนาะทุกค,นะคนเนาะพี่น้องเอ้ยตลาดเมืองคง อันนี้ตลาดเร้าเด้ไหมใช่ใช่ไปตลาดไปไปสิบห้านงไม้ไปซื้อร่องเท้าทุกคนอ้อยยางมึงเนี่ยตะลุตต้นลูกกับเพาะปน,นันร่องเท้าเพื่อนกับมาค่าไปข้างนึ่งหากระเพอตลาดเมืางกง หอด่านรองเท้าเลยป๊ารองเท้ากับกองบลอถืออยู่พอน้องใหม่ซีซืออันน้องเท่าแต่พีไปใส่เฮงงานเพิ่นเพิ่นมาพี่ใหม่เด้อเอาได้ไหมลูกเอา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สวัสดีแล้สบายดีเนาะตอนนี้แม่น้องใหม่กับสีได้เดินทางกับอันไปไทยเดี๋ยวนาะเพราะว่าอันงานศบตากระเดีวเดี๋ยวนาะแม่น้องคีบแม่ซีบีได้เพิ่นกระไรเมื่อก่อนเดี๋ยวนาอพี่อันพี่น้องเลยแต่เมื่อกะเมื่อวัตทุกคนพ่อ้องใหม่ละกัน้องใหม่ละกับกับลุงเพิ่นไซอันนี้น่ะไปน้ำกันคื้นรถเมื่อน้ำกันเมื่อกรุงเทพอันนั้นกับพ่อ้องโซมาส่งแม่น้องใหม่เนาะแม่น้องใหม่ก็ได้มาหอดเดี่ยวเนาะมาหอดมังเ้าร์นี่ประมาณตี ตีซี่พี่น้องเอ้ยมาแล้วกับเจ็ดมุ้งเ้ากัะไรเผาเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าอันอันไปหลายเมืองานกับมาทาลายลายพี่น้องเอ้ยมึงในตีงานแม่น้องไม่แถาแกเพิ่นเอางานมาไหว้ทาแม่น้องไม่กะอันเผาเฮ็ดบวเบลเบียเพิ่นกับอะไ้มาพี่น้องเอ้ยทาเฮ็ดบัดแล้วเรียบร้อยจังสีไ้เพิ่นมาไม่เนาะอันนั้นสำหรับเบาวเบียเพิ่นกัได้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้กะ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหนาจังพอกับใหม่แม่นองใหม่ใหม่เนื้อจ้า